สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
กราบสวัสดีค่ะ อ่ะ กราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีงามๆค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะวันนี้คือคืนหาหวย สวัสดีหนึ่งร้อยหกสิบสี่คนใครเข้ามาแล้วรีบกดแชร์เลย ใครเห็นไลฟ์สดนี้รีบกดแชร์ตอนนี้เลย ใครเห็นไลฟ์สดนี้ขออนุญาตรีบกดแชร์เลยจ้ะขออนุญาตรีบกดแชร์ไหนคืนนี้คืนหาหวยนะจ๊ะ คืนนี้คืนหาหวยอาจารย์ก็ไม่พลาดหรอกค่ะ พลาดไม่ได้จริงๆพลาดไม่ได้จริงๆก่อนนอนกราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ทุกคนใครมาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ ใครมาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองเลย ขอคนละหนึ่งแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองตอนนี้เลยจ้า อ่ะไหนใครแชร์แล้วบ้างทุกคนจ๋าภาพชัดเสียงชัดไหม ทุกคนจ๋าภาพชัดสัญญาณสัญญาณภาพเสียงชัดใช่ไหมคะ สัญญาณภาพเสียงชัดใช่ไหมคะทุกคนจ๋า สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดไหมคะ ใครแชร์แล้วใครพร้อมแล้วบ้างไหนขอคนที่พร้อมหน่อยเร็ว ไหนขอคนที่พร้อมรวยรับทรัพย์พรุ่งนี้หน่อยเร็วไหนใครอยากรวยงวดนี้ไหนงวดนี้ไหนใครอยากรวย ไหนงวดนี้ไหนใครอยากรวยฉันละสิฉันละสิไหนงวดนี้ไหนใครอยากรวยฉันละสิฉันละสิอ่ะสวัสดีค่ะใครมาแล้วกดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองหนึ่งแชร์แล้วเปิดเป็นสาธารณะ คืนนี้คือคืนหาหวย ทุกคนรู้ไหมว่าคืนนี้คือคืนอะไร ใครพร้อมแล้วบ้างไหนใครพร้อมแล้วบ้างคืนนี้คือคืนหาตัวเลข อาจารย์เพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะเพิ่งอาบน้ำเสร็จเพิ่งอาบน้ำเสร็จเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ไหนพรุ่งนี้ใครอยากถูกหวยใครอยากรับทรัพย์ ไหนพรุ่งนี้ใครอยากถูกหวยใครอยากรับทรัพย์ใครอยากจับเงินแสนไหนใครอยากจับเงินแสน ไหนใครอยากจับเงินแสนพิมพ์มาว่าพรุ่งนี้รวย ใครพร้อมแล้วพิมพ์มาว่าพรุ่งนี้รวยค่ะ ใครพร้อมแล้วพิมพ์มาว่าพรุ่งนี้รวยค่ะ ใครพร้อมแล้วพิมพ์มาว่าพรุ่งนี้รวย พิมพ์มาว่าพรุ่งนี้รวยสวัสดี หนึ่งพัน คนด้วย ปังมากแม่งวดนี้ไหนใครอยากรวยฉันละสิฉันละสิ อาจารย์มีเลขเด็ดนะคะมีเลขเด็ดมาฝากทุกคน เราจะมีโชคมีลาภก่อนปีใหม่ ไหนใครอยากถูกหวย ใครที่ดูไลฟ์สดวันนี้ถือว่าโชคดีนะคะเพิ่งอาบน้ำเสร็จเนี่ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จเพิ่งอาบน้ำเสร็จใครที่อยากถูกหวยใครอยากรวย หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนตรงนี้มาแล้วรบกวนกดแชร์หนึ่งครั้งเลย วันนี้อาจารย์จะสรุปแนวทางรัฐบาลให้ สายด่วนมาพรุ่งนี้นะคะสายด่วนมาพรุ่งนี้ นะคะสายด่วนมาพรุ่งนี้ วันนี้อาจารย์ขอคนดูสัก สองพัน คน ขอคนดูสัก สองพัน คนตอนนี้ไลฟ์สดมากี่นาทีแล้วคะ ตอนนี้ไลฟ์สดมากี่นาทีแล้วคะทุกคนจ๋าไม่มีใครกดแชร์ให้เลยนั้นอดนั้นไม่ต้องไม่ต้องกดแชร์แล้วเดี๋ยวลงจากไลฟ์สดแล้วไม่จงไม่แจกมันแล้ว ให้ในกลุ่มพอจบนะคะไม่จงไม่แจกมันแล้วให้ในกลุ่มพอจบ โอเคไหมไม่แจกก็ได้ค่ะไม่แจกก็ไม่มีใครว่าอาจารย์นะคะ ขอแค่คนละหนึ่งแชร์ไปหน้าเฟซเนี่ยทำให้ได้ไหม กดแชร์ให้ได้ไหมตอนนี้ ใครที่กดแชร์แล้วขอให้รวย ใครที่กดแชร์แล้วขอให้รวย ใครที่กดแชร์แล้วพรุ่งนี้ต้องรับเงินแสนพรุ่งนี้ต้องรับเงินแสนกันปังๆ ใครพร้อมแล้วบ้างไหนใครพร้อมแล้วบ้าง พรุ่งนี้ไหนใครอยากถูกหวยสามตัวไหนใครอยากจับเงินแสน เดี๋ยววันนี้ขอเลขไอ้ไข่ให้ด้วยเห็นไอ้ไข่ไหมข้างหลังเห็นไอ้ไข่ด้านหลังไหม หนึ่งพันห้าร้อย คนตรงนี้อาจารย์ขอคนละหนึ่งแชร์แล้วพิมพ์มาว่า หวยแม่นมาก ทุกคนจ๋าพิมพ์มาว่าหวยแม่นมากก่อนเร็วพิมพ์ขึ้นมาว่าหวยแม่นมากก่อนเร็วเปลี่ยนคอมเมนต์ใหม่ บางคนไม่กดแชร์ให้เลยเนี่ยงงมากบางคนไม่กดแชร์ให้เลยเนี่ยงงมากทุกคนจ๋า หนึ่งพันห้าร้อย คนถ้ากดแชร์ถึงแน่อาจารย์ขอคนดูแค่ สองพัน คนตอนนี้ยอดแชร์ หนึ่งพันห้าร้อย นึกยอดแชร์อยู่ที่สามสิบแชร์เองน้อยมาก ไหนงวดนี้ไหนใครอยากรวย ไหนงวดนี้ไหนใครอยากรวย บักตาจีบกดแชร์หรือยังลูก <laughs> ไหนใครอยากรวย ไหนงวดนี้ใครอยากจับเงินแสน ฉันละสิฉันละสิ พร้อมหรือยังทุกคนจ๋าพิมพ์มาว่าหวยแม่นมากสาธุเดี๋ยวขอพรก่อน เดี๋ยวขอพรแป๊บหนึ่ง อาจารย์ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณก่อน สาธุสาธุด้วยบุญบารมีที่อาจารย์ไฝได้สร้างมา ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับกดแชร์คนละหนึ่งครั้งไปหน้าเฟซเดี๋ยวงวดนี้อาจารย์ล้วงเลขปิงปองให้ด้วยเดี๋ยวล้วงเลขปิงปองให้ด้วย งวดที่แล้วงวดก่อนหน้านี้นะคะเข้าบนล่างงวดที่แล้วเข้าสายสายด่วน วันนี้คือคืนหาหวยพรุ่งนี้เราจะถูกหวยก่อนปีใหม่สาธุใครที่กดแชร์หนึ่งครั้งไปหน้าเฟซแล้วเปิดเป็นสาธารณะขอให้บุคคลนั้นถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ขอให้ถูกหวยบนล่างขอให้มีกินมีใช้ตลอดไปขอให้รวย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  กดแชร์หนึ่งครั้งไปตอนนี้เลยแล้วพิมพ์มาว่าหวยแม่นมาก กดแชร์หนึ่งครั้งตอนนี้แล้วพิมพ์มาว่าหวยแม่นมาก เดี๋ยว ดูยอดแชร์แป๊บหนึ่งขอดูยอดแชร์แป๊บหนึ่งจ๋า ตอนนี้เราไลฟ์สดมาอยู่ที่ห้านาที โทมี เอ สี่ ไหม เออหาแผ่นหนึ่งเร็วแผ่นที่มันมีหน้าเดียวก็ได้ยืมก่อน กระดาษอาจารย์หมด กระดาษอาจารย์หมดทุกคนจ๋า กระดาษอาจารย์หมด อ่ะสวัสดีอาจารย์พัชรีด้วยค่ะนะคะกราบสวัสดีอาจารย์พัชรีด้วยค่ะ ปากตาตีบแช่ระเด้อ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 แช่ระแช่ระบอแช่ระบอแช่ระบอ แช่ระบอแช่ระบอ อ่ะใครที่กดแชร์แล้วนะคะใครที่กดแชร์แล้ว ใครที่กดแชร์แล้วบ้าง พรุ่งนี้อาจารย์จะพารับทรัพย์ พรุ่งนี้อาจารย์จะพารับเงินแสนพรุ่งนี้ทุกคนจะได้จับเงินแสน กดแชร์กันหรือยัง แชร์กันหรือยังแชร์กันหรือยังอ่ะมา เข้ามา เดี๋ยวขออนุญาตกล้องหลังก่อน ขออนุญาตกล้องหลังก่อน ทุกคนจ๋า ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ทุกคนจ๋า ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ใครที่ดูไลฟ์สดถือว่าโชคดีแล้วกันนะ ใครที่ดูไลฟ์สดอาจารย์อยู่ถือว่าโชคดีแล้วกัน ใครที่ดูไลฟ์สดอาจารย์อยู่วันนี้ถือว่าโชคดีนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยแหละ ทุกคนจากกล้องไม่เสถียรเลย กล้องไม่โฟกัส ทุกคนจ๋ากล้องไม่โฟกัสเลยอ่ะ ทุกคนจ๋ากล้องไม่โฟกัสเลยแป๊บนึงนะคะ กล้องอาจารย์ไม่โฟกัสเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวอาจารย์ทำกล้องแป๊บนึงทำกล้องแป๊บนึงนะคะอ่ะทุกคนจ๋า หนึ่งพันหกร้อย คนตรงนี้ภาพชัดใช่ไหมคะทุกคนภาพชัดไหมเนี่ยทุกคนภาพชัดไหมคะใครเห็นแล้วบ้างไหนใครพร้อมแล้วบ้างไหนใครพร้อมแล้วบ้างทุกคนจ๋าใครไม่เห็นซูมภาพเอานะคะใครที่ไม่เห็นซูมภาพเอานะคะใครที่ไม่เห็นซูมภาพเอานะคะใครที่ไม่เห็นทุกคนซูมภาพเอานะคะ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า คนไหนใครติดตามเลขอาจารย์ไฝอยู่คอมเมนต์มาหน้า Facebook ซิว่าเลขอาจารย์ไฝแม่นไหมเลขอาจารย์ไฝแม่นไหม หนึ่งพันแปดร้อย คนตรงนี้เลขอาจารย์แม่นไหมคะทุกคนจ๋าหนึ่งอ่ะขอคนดู สองพัน คนก่อนเร็วขอคนดู สองพัน คนก่อนเร็วขอคนดู สองพัน คนก่อนเร็วอาจารย์ลงชื่อ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ทุกคนเห็นเลขพร้อมกันใช่ไหมคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คนตรงนี้ ใครที่รอเลขเด็ดอยู่บ้าง กดแชร์หนึ่งครั้งแล้วพิมพ์ว่าพร้อมขึ้นมา กดแชร์หนึ่งครั้งแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมา กดแชร์หนึ่งครั้งแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมา เดี๋ยวจะได้เลขไอ้ไข่ด้วยวันนี้ เดี๋ยวอาจารย์ให้เลขไอ้ไข่ด้วยวันนี้ นะคะ อืม พร้อมนะคะ เลขสองตัวเลขสามตัวพร้อมใช่ไหม สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดใช่ไหมคะ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดใช่ไหมคะ ไม่ใช่หรอก เวลาอาจารย์ไลฟ์สดอย่างเงี้ยทุกคนคือถามว่าอาจารย์ให้เลขยังคะ คุณไม่กดติดตามนี่แหละอาจารย์มาแบบว่าไม่บอกใครนะคะ อาจารย์จะมาก็มาไม่บอกใครนะคะ นี่ตัวเน้นๆนะคะ เน้นๆ อันนี้เน้นๆ อันนี้ตัวเลขเน้นๆ ทุกคนจะได้แคปหน้าจอพร้อมกัน เอาเลขสามตัวก่อน เอาเลขสามตัวก่อน พร้อมใช่ไหมคะ ทุกคนพร้อมนะคะ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดนะคะ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดไหมคะ ตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่สามร้อยแชร์ คนดูที่ สองพัน คนน้อยมากเลย น้อยมากเลยค่ะ น้อยมากเลยค่ะ ใครพร้อมแล้ว พิมพ์คำว่า พร้อมรวย พิมพ์คำว่าพร้อมรวยขึ้นมา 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 พิมพ์คำว่าพร้อมรวยขึ้นมาเร็วเข้า พิมพ์คำว่าพร้อมรวยขึ้นมาเร็วเข้า พิมพ์คำว่าพร้อมรวยขึ้นมาเลยจ้ะ
อาจารย์ไม่ขออะไรมากแล้วกดไม่ได้นะครับใครกดไม่ได้เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งอ่ะทุกคนครับก่อนอื่นมา
พิมพ์ขึ้นมาว่าพร้อมรวยเร็ว เดี๋ยวเอาเลข เอาเลขสองตัวไปก่อนนะคะ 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 เอาเลขสองตัวไปก่อนนะ เอาเลขสองตัวใครเห็นเลขสองตัวแล้วพิมพ์ขึ้นมาหน้าจอค่ะ ใครเห็นเลขสองตัวแล้วพิมพ์ขึ้นมาบนหน้าจอค่ะ ใครเห็นเลขสองตัวแล้วพิมพ์ขึ้นมาบนหน้าจอเลยค่ะ ใครเห็นเลขสองตัวแล้วพิมพ์ขึ้นมาบนหน้าจอเลยค่ะ ใครเห็นเลข แล้วพิมพ์ขึ้นมาบนหน้าจอเลยค่ะ อืม ใครเห็นเลขแล้วบ้างพิมพ์มาบนหน้าจอพวกคุณ เป็นผู้โชคดีนะคะ ใครที่มาแล้วเห็นเลขแล้วกดแชร์ไปหน้า เฟซบุ๊ก บารมีไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์พรุ่งนี้จะพาทุกคนรวย เลขสองตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นเลขสามตัว นะคะ ต่อไปจะเป็นเลขสามตัว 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 สองพันหกร้อย คนตรงนี้ ใครพร้อมอยากได้เลขสามตัวแล้ว พิมพ์คำว่า รอเลขสามตัว ใครอยากได้เลขสามตัวแล้ว พิมพ์ขึ้นมาว่ารอเลขสามตัวค่ะ ใครพร้อมอยากได้เลขสามตัวแล้วพิมพ์ขึ้นมาว่า รอเลขสามตัวค่ะ
มาพร้อมแล้วใครพร้อมแคปรัฐบาลกดเก้าครับ ใครพร้อมแคปรัฐบาลแล้วกดเก้ามาเลยกดเก้ามาเลยนะครับวันนี้มีทั้งหมดเก้าครับอ่าชอบทั้งหกทั้งเก้าเลยจ้ะนะครับคุณโอนุมาบอกว่าชอบเก้า สอง หก แปด สอง เจ็ดโอ้โหพี่อนุมาครับ ชอบเหมือนอาจารย์เลยชอบเหมือนอาจารย์เลยครับสวัสดีคุณยุพินนะครับสวัสดีพี่นกด้วยนะครับคุณน้ำบอกชอบหนึ่งสาม
ใครพร้อมอยากได้เลขสามตัวแล้วพิมพ์ขึ้นมาว่า รอเลขสามตัว พิมพ์ขึ้นมาว่ารอเลขสามตัวเลยจ้ะ
ใครพร้อมอยากได้
ใครพร้อมอยากได้เลขสามตัวแล้วตรงนี้ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภวันนี้ อาจารย์อารมณ์ดีอีกเหมือนเดิม นะคะ วันนี้อาจารย์อารมณ์ดีอีก นะคะ โอเคไหมจ๊ะ เนี่ย เดี๋ยวอาจารย์สอนนะคะ อ่ะ ใครแคปหน้าจอเสร็จแล้วพิมพ์คำว่า ใครแคปหน้าจอเสร็จแล้วพิมพ์คำว่า รับทรัพย์ ใครแคปหน้าจอเสร็จแล้วพิมพ์คำว่ารับทรัพย์ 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 นะจ๊ะใครอยากเข้ากลุ่มตอนนี้นะคะสมัครเข้ากลุ่มได้นะคะ อย่าลืมนะคะใครอยากเข้ากลุ่มกดลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะขอลงจากไลฟ์สดก่อนเนื่องจากไลน์อาจารย์ค้างมากมีแต่คนอยากเข้าสายด่วน สำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอลงจากไลฟ์สดก่อน ขอลงจากไลฟ์สดก่อนทุกคนจ๋าใครอยากเข้ากลุ่มสายด่วนฟรีๆนะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างไว้เลยจ้ะ เนาะ อาจารย์ลงจากไลฟ์สดนะคะไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ